ครับคุยกันครับ ฐาน ชัยเจริญ นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ปล่อยขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไฟไฟได้หลายๆเอาเลยท่านผมปล่อยควันซื้อหรอกเบิ่งความเรียบร้อยจังสิปล่อย ลงซาซา ครับครับครับ ทุกจุดทุกมอง ครับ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 
สัญญาณอะไรดิมา
ขอให้ทีมงาน ชัยเจริญโชคโชคดี
สาม สามครึ่ง
ไล่ไล่ก่อนไล่ตกทวนกันก่อน
อ่ะ สาม สองหนึ่งไป
ตึ้งตึ้งแล้ว
เอาเมฆเป็นสับกัน
เดี๋ยวจะโน้มพุ่นสอดแล้วพุ่น สอดพุ่น แล้วก็เขาคือเก่า นี่สอด เสียงเสียง
เอาหลังเมฆทุกท่านเด้อ เห็นแต่ควนของน้อง อ่ะนี่ช่องนี้ละช่องนี้ละอ่ะเพิ่มชาติดอกช่องน้อยๆมาเด้อ ดันบางนะครับไหลท่านหลาย
สอนใหญ่หรอ ถ้าถ้าถ้าดักใส่
ออกมาแล้วนะครับ
น่ะดอก
เชิญรับประทาน
ทำนั่นล่ะ ไป
กำลังมาบี
ไปทางไหนเพราะนั่นนี่ ทางก้อนดำ
ฟังเวลาสุดท้ายนะครับ ออกเวลามาเลยนะเพื่อนครับผม บายมาก เห็นทับเตาสิตีลังกาออก เบากับเบาอยู่ อ่าบอกมา เติม หนึ่งร้อยคะแนน
ร้อยแควน